นี่ครับวันนี้ผมเลยสั่งมาแบบนี้เลยเดี๋ยวกินมือนะ แต่เช้า รีบเอามากินก่อนฮะเพราะกำลังร้อนๆนี่แล้วก็ทีเด็ดของเขาเนี่ยก็คือเนี่ยฮะ สวัสดียามเช้า ของวันที่2สำหรับทริปเดินทางเที่ยวไปไม่กลับบ้านนะครับ วันนี้ผมก็จะยังคง อยู่ที่ บ้านทรัพย์ไพศาลพูลวิลล่าหัวหินแห่งนี้นะ ยังไม่มีใครตื่นเลย <laughs> เดี๋ยวผมจะ ไปตลาดชาวบ้านแถวๆนี้นะครับ ตอนเช้าๆเขามีตลาดตรงไหนมีอะไรทานกันบ้างนะครับ ตามไปดูกันครับ ใจ ไก่ทอดราชาหาดใหญ่ เจ้าที่ซื้อเมื่อวานเพื่อนๆจำได้ไหมครับ นี่มาอีกแล้ววันนี้มาดูนี่เขาทอดใหม่ๆเมื่อวานมาเขาใกล้จะหมด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะซื้อไปฝากลุงตู่ลุงตู่ยังไม่ตื่น
<laughs>
<laughs> นอกจากไก่แล้วมีอะไรอีกอะเช้าเนี้ย
มีข้าวเหนียวกับไก่
ว่าเราซื้อเป็นชุดไปได้ไหมแบบห่อเอาไก่ใส่แล้วก็ข้าวเหนียวขายเป็นชุดอย่างนั้นไหม
ได้ค่ะ
ขายยังไงชุดอย่างนั้นทำยังไงเอาข้าวเหนียวใส่ไปแล้วก็
แล้วแต่ลูกค้าเลย
เหรอมีคนเขาซื้อไหมแบบเนี้ย
มีเยอะแยะ
อ๋อ ก็ยังไงเราก็เลือกไก่ไปแล้วก็ข้าวเหนียวไปเป็นห่อห่อ เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาอย่างเงี้ยเนี่ย แล้วอันนี้คิดยังไงตรงนี้
อันนี้20 25อันนี้15
อ๋อแล้วพวกนี้ก็ราคา
40 35 30 25
35 30 25ผมเอาไก่ชิ้นหนึ่งแล้วก็ข้าวเหนียว หน่อยหนึ่งห่อไปอย่างเงี้ย
อย่างนี้
เอาไก่สองชิ้นแล้วก็ข้าวเหนียว
อันเดียวอัน กี่ชุดนะคะ
เอา3ชุด
ข้าวเหนียว10 บาท5 บาทค่ะ ข้าวเหนียวมี5
ให้
บาทกับ10 บาท
5 บาทแค่ไหนล่ะลองหยิบดูสิ <laughs> แบบนี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวเขาไปกินกันเขาได้ ใครตื่นมาก็หยิบไปกินได้อย่างนี้เนาะ
ได้ค่ะ
แล้วข้าวเหนียวร้อนๆ โอ้
นี่
อันนี้เท่าไหร่
5 บาท
แค่นี้แหละ เขากินข้าวกันไม่เยอะ โอเค อย่างนี้เป็นชุดเท่าไหร่
ชุดละ35 บาท
อันนี้35 บาท
เพราะว่าไก่30ข้าวเหนียว5 บาท
จ้ะ แล้วก็เอาน้ำจิ้มใส่ไปเนาะ เอ๊ะแถวนี้เขามีตลาดขายตอนเช้าซื้อพวกน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋อะไรกินอย่างนี้ มีไหม
ก็จะมีที่เลี้ยวตรงนั้นนะเขาจะมี
เลี้ยวตรงไหนอ่ะ
เลี้ยวที่วัดน่ะ จะมีซื้อขายของเยอะแยะแต่วันนี้หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าขายไหม
อ๋อ เหรอ อ๋อ
ก็วันนี้ก็วันสงกรานต์อยู่
อืม ก็มีตรงนั้นใช่ไหมใกล้สุด
ใช่
แล้วก็ ขายพวก ของกินตอนเช้าเป็นตามร้านตามอะไรอย่างนี้มีไหมร้านข้าวมันไก่ร้านอะไรอย่างเงี้ยแถวแถวเนี้ย
หนูก็ไม่ทราบ
ไม่ทราบเหมือนกันนะ
เพราะหนูก็เพิ่งมาอยู่ตรงนี้
หนูเพิ่งมาเอ้า <laughs> เพิ่งมาแล้วก็ไม่ได้ไปไหนด้วยนะอยู่อย่างเงี้ยนะ
ใช่
<laughs> โอเคคิดตังค์ นี่
105 บาท
เนี่ยเดี๋ยวไปให้ลุงตู่ <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวจ่ายตังค์เขาก่อนเดี๋ยวพาไปตรงอื่นต่อครับติดใจไก่เจ้านี้เช้าก็ต้องมาเลย ข้าวเหนียวร้อนๆเนาะเมื่อกี้ได้แล้วครับนี่3 ชุดนี่ใครจะกินก็หยิบได้ไปก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ ไปครับ ไปดู อะไรไปดูอะไรอย่างอื่นอีกครับ เอาไปไว้แล้วก็ใครจะทานอะไรก็ทานกันครับ เช้านี้เดี๋ยวไปดูตลาดตรงที่น้องเขาว่า ตลาดตรงใกล้ๆวัด ตรงนี้คือ ตลาดริมรั้ววัดที่น้องเขาบอก แต่ว่าวันนี้วันสงกรานต์ตลาดก็เลยวายฮะเนี่ยก็มีอะไรไม่มาก เป็นแบบนี้แต่ว่า ไก่ทอดนี่มีเป็นหลักเลยฮะไก่ทอดข้าวเหนียวเนี่ยตอนเช้าๆคนแถวนี้ก็ทานกัน แล้วก็ ฝั่งนู้นฮะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน เขาบอกเขามีโจ๊ก น้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ มาดูกันครับ มา อ๋อนี่ครับปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้ มีน้ำเต้าหู้ด้วยใช่ไหมฮะ นี่ครับนี่ครับ ปาท่องโก๋กำลังทอดอยู่นี่เลยน้ำเต้าหู้ เดี๋ยวเรามากี่คนล่ะ3ขอน้ำเต้าหู้7 ถุงฮะ น้ำเต้าหู้7 ถุง
ครับ ของพี่ไม่ไข่ใช่ไหม
ไม่ไปไม่ไป
โอเคครับ
เอาน้ำเต้าหู้7 ถุง
ค่ะ
ไม่ใส่เครื่องนะ หวานน้อย แล้วก็เอาปาท่องโก๋ไปขายยังไงครับปาท่องโก๋
8 ตัว 10ค่ะ
เอาปาท่องโก๋ไปสัก20 บาท
ของมาวิน30ใช่ไหมลุง
ใช่ใช่
ปลาไปสัก20 บาท โจ๊กก็มีไหมฮะ โจ๊กอะไรฮะโจ๊กหมู
หมูค่ะ ธรรมดา20แต่ไข่25ค่ะ
เอาใส่ไข่4 ถุงแล้วกัน นี่ครับนี่อันนี้น้ำเต้าหู้
น้ำเต้าหู้น้ำเต้าหู้กี่ถุง7ใช่ไหม
น้ำเต้าหู้ใช่มี7 คน7 ถุง ถึงเท่าไหร่ครับน้ำเต้าหู้
ถุงละ8 บาทค่ะ
8 บาทเอาหวานน้อยนะไม่เอาเครื่องครับ
ค่ะหวานน้อย ลงใส่ไข่ฟรีแล้วของมาวินดีกว่า
ก็เอาโจ๊กมา2 ถุง ใช่ป่ะเมื่อกี้มันสั่งกี่ถุงไม่รู้โจ๊ก
สี่
เอา2 ถุงพอเอา2 ถุงพอ เพราะ มีคนเขาบอกเขาจะกินเลือดหมูแถวนี้มีไหมเลือดหมูอ่ะขายมีไหม
ต้มเลือดหมูไม่มีไม่เห็นนะ
ไป
ต้มเลือดหมู
ไม่มีเหรอ แล้วหรือมีอะไรข้าวมันกงข้าวมันไก่อะไรเช้าเช้าอะไรแถวนี้มีไหมฮะ
กี่ถุงแล้วนะ
อ๋อเลยตรงไปนู่นอีก
เดี๋ยว
อ๋อใช่เมื่อกี้ไปก็นึกว่า อันนี้มาดูพี่เขาทอด ปลาท่องโก ผมเอาปลาด้วยนะนี่คือแบบ
จ้ะหยิบแล้วจ้ะ
หยิบแล้ว เดี๋ยวรอโจ๊กครับ
6 ผัดหนึ่ง
มาแบบนี้เลย
จะกลัวเลยวัดไป
อ๋อเลยวัดไปทางนู้นเนาะ
ซ้ายมือ
แต่เลือดหมูนะสิอยากหาเลือดหมูทาน
เขาจะขายด้วยความไม่รู้ผมก็ไม่ได้
แถวแถวทางนู้นเนาะ
ครับตรงข้ามนะ
อ๋อตรงข้ามตลาดนัด
ไม่ใช่ว่ามีเด็ก
เดี๋ยวลองไปดู
อาจจะมีด้วยแล้วมั้ง
เดี๋ยวไปดูเนาะ
ครับ
ไออันนี้เป็นอะไรฮะซาลาเปา หรือว่าอ๋อ
หวานครับหวาน
อ๋อหวานหวานหวาน
126 บาทค่ะ
ของใครของผมป่ะ เดี๋ยวจ่ายตังค์เขาก่อนครับโจ๊ก2 ถุง น้ำเต้าหู้7ตามจำนวนคนเอาตังโกมา20ครับ นี่ทอนตังค์ทั้งหมดเท่าไหร่นะเมื่อกี้100
126 บาทค่ะ
จ้ะ ส่วนมากก็เป็น อาหารสำเร็จนะนี่ อ๋อนี่เป็นอาหารกล่อง
เป็นข้าว
อ๋อก็น่าทานกันนะ <laughs> ข้าวกล่อง
น่าทานค่ะ
มีข้าวมันไก่อะไร
กล่องละ25 บาท
อันนี้ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว20
ก๋วยเตี๋ยว20เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆก่อนนะ <laughs> นี่ขนมนี่ไข่ต้มใช่ไหมฮะ
ไก่ทอดก็มีนะ
นี่พวกไข่นี่พวกขนม พวกขนม เอ๊ะวันนี้รู้สึกน้อยร้านเปิดน้อยใช่ไหมฮะ
น้อยค่ะ เพราะว่าแม่ค้าเขาหยุดกันเยอะพ่อเอาถุง
อืม แม่ค้าหยุดกันเยอะ อ่ะงั้นเอานี่ไป
คนงานมันหยุดกันนะพ่อเอานี่กลับอ่ะ
นี่
พ่อนะ
โอ้โอ้โอ้หล่นหล่น
ไม่เป็นไรจ้ะเฮีย
นี่ครับเอาไปอย่างละถุง ซื้อไปฝากคนยังไม่ตื่นนอนอ่ะ
อ๋อ
ไม่รู้จะกินอะไร
มา มาจากกรุงเทพกันเหรอ
ฮะว่ามานอนอยู่นี่คืนนึงแล้ว เอ๊ะ ไออะไรต้มเลือดหมูอะไรอย่างนี้มีขายตรงไหนไหมฮะ
ต้องมีข้างนอกเลยครับ
ตรงไหนไปตรงไหนอ่ะ
เอาหัวหินเลยอ่ะ
ในตลาดเลยครับ
ออกนี่นะย้อนออกไปนี่นะ
ใช่ครับ
ไป
ออกขวาไปนี่
เลี้ยว เลี้ยวขึ้นไปเนี่ย
ฮะ
แล้วก็วิ่งลงไปเรื่อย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 
อ่า
พอถึงเห็นบิ๊กซี
จ้ะ
บิ๊กซีอยู่ขวามือ
ค่ะ
เลยบิ๊กซีไปนิดนึงอยู่ขวามือมีต้มเลือดหมูอร่อย
อ๋อเจ้าอร่อยเลยใช่ไหมทางนี้ โอเคเขา request มาอย่างเดียวต้มเลือดหมู
นั่นแหละ
อย่างอื่นก็เลย
แต่ทีเนี้ยผมไม่มั่นใจว่าเขาขายหรือไม่ขายนะเพราะว่าวันนั้นสงกรานต์อ่ะ
ไล่ซื้อเขา ขายไหม โอเค งั้นเดี๋ยวไปดู
เลยบิ๊กซีนะเลยบิ๊กซีไปอยู่ขวามือ
ครับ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  ของผมเท่าไหร่ครับอันนี้
40จ้า
40 40โอ้เห็นร้านไม่เปิดหลายโต๊ะเลยแปลว่า
เท่าไหร่ เพราะว่า
หยุดเนาะไปเที่ยวกันเนาะ
คนงานเขาหยุดนี้คนก็กลัวเงียบ
อ๋อ นี่ทำเองไงฮะนี่หรือว่า
รับมาหมดเลย
รับมาแต่เช้าเลยใช่ไหม
จ้า
นี่ครับ40 บาท
รับมาตั้งแต่ตี 3 ตี 4
อ๋อตี 3ไปครับไปเดี๋ยวไปดู
โอ้ยมันสูงเกินเจ๊
เลือดหมู นี่ครับเพื่อนๆครับอาหารเช้าของชาวคณะ ก็ได้หลายอย่าง แต่ที่ไม่ได้คือเลือดหมูฮะสุดท้ายไป ร้านเลือดหมูหรือว่าร้านรวงอะไรในช่วงนี้ ช่วงเทศกาลก็ ปิดกันหมดฮะ เข้าบ้านเข้าบ้านชาวคณะยังไม่ตื่น แต่รู้สึกว่าทาง ผู้ดูแลเขาก็มาเปิด ระบบบำบัดน้ำอะไรให้เรานะฮะ นี่ครับ มา วางในบ้านดีกว่าเดี๋ยวข้างนอกเกิดมี แขกผู้ไม่ได้รับเชิญ มากินซะก่อน ครับเพื่อนๆครับ กลับมาถึงที่พัก พูลวิลล่า ของเรา แบบเหงาๆเพราะยังไม่มีใครตื่น ซื้ออะไรมาเท่าที่ได้ฮะเพราะว่า วันสงกรานต์ไงวันนี้วันที่14ส่วนใหญ่ร้านปิดหมด นี่ฮะก็ได้มา เท่านี้ได้น้ำเต้าหู้ปลาท่องโกมา ได้ไก่ของเนี่ยแหละ น้องนะชื่ออะไรนะเขาบอกชื่อก็จำไม่ได้แต่ชื่อเป็นภาษา ของพี่น้องชาวมุสลิมนะฮะ นี่ไก่มา วันนี้ไปซื้อแต่เช้าก็ทอดร้อนๆนะเพื่อนๆนี่ แล้วเดี๋ยวผมก็จะกินเนี่ยน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกของ คนแถวนี้เขา นี่ครับวันนี้ผมเลยสั่งมาแบบนี้เลยเดี๋ยวกินมือนะ แต่เช้ารีบเอามากินก่อนฮะเพราะกำลังร้อนๆนี่แล้วก็ทีเด็ดของเขาเนี่ยก็คือเนี่ยฮะ เจ้าตัว หอมหอมหรือกระเทียมรู้นะน่าจะเป็นหอมเจียวหรือกระเทียมเจียวผสมกันก็ไม่รู้ อร่อยเด็ดมาก ทางภาคใต้ ของไทย ลงมาเนี่ยนะฮะ ก็จะประมาณนี้แหละ เมื่อกี้ไปตลาดเห็นไหมฮะเพื่อนๆ จะ ไก่ มีทั่วไปหมดเลยครับเรื่องไก่ทอดเนี่ย ไก่ทอดเนี่ย อร่อย นี่แหละเขาก็กินกันแบบนี้ครับ เมื่อวานไม่ได้ซื้อเป็นห่อๆแบบนี้ เนี่ยเช้าขึ้นมาเด็กนักเรียน พ่อแม่ก็จอดแวะ ซื้อ ใส่ห่อใส่อะไรไปได้ ผมไม่อยากกินน้ำจิ้มนะน้ำจิ้มเขาอยู่นี่ อยากกินอย่างเงี้ย เพราะว่าอยู่ กรุงเทพอยู่ในเมืองกินไก่มีน้ำจิ้มไก่มาเยอะแล้ว ความกรอบลดลงไปหน่อยนะที่จริงเขาทอดใหม่ๆ แต่ว่า ใส่ถุงมัดมาไงจริงๆมันต้องเปิดถุง ไม่ให้มันเป็น เหงื่อมันเป็นเหงื่อมันก็เลย ความกรอบลดน้อยลงไปหน่อย ข้าวเหนียวตาม นี่ครับ ก็ยามเช้าไปดูวิถีชาวบ้านนะครับเพื่อนๆวิถีชีวิตชาวบ้าน ผม ท่องเที่ยวไป บ่อยๆนะเพื่อนๆอาจจะบางท่านอาจจะเข้ามาชมหรืออะไรก็ คอมเมนต์มาบอกว่าอาจารย์ขับรถเก่งนะอาจารย์ ไป ไหวเหรอไม่เหนื่อยเหรอ ผมแบบเนี้ยมาตั้งแต่ก่อนทำคลิปแล้วนะฮะ ยังนึกเสียดายเลยว่า ถ้าสมัยก่อนน่ะ มี YouTube นะ หรือว่า ความเจริญ ในเรื่องของระบบ Wi-Fi หรือในเรื่องของการที่เนี่ย ทำเกี่ยวกับ YouTube เนี่ย สมัยนั้นที่ผม ลุยกว่านี้นะจะเรียกว่าลุยกว่านี้เพราะว่า ยังหนุ่มยังแน่นกว่านี้อะไรทำนองนี้นะฮะ มี ยังนึกย้อนว่าน่าจะมีอะไรดีๆให้เพื่อนๆดูเยอะนะครับ FC บางท่านก็เป็นห่วงว่า ขับรถเป็นยังไง ถ้าใครรู้ประวัติผมนะ พูดอย่างนี้ว่าผมขับรถได้ทุกประเภทรถที่ใช้ในการเดินทางนะ ขับได้ทุกประเภทยกเว้นรถทัวร์ รถบรรทุกน้ำ รถ6 ล้อ 10 ล้อเนี่ยขับมาหมดนะฮะ เพราะว่าเมื่อก่อนผมทำงาน วัยรุ่นก็ไต่เต้ามา ก็เป็นหัวหน้าแผนกนี่แหละหัวหน้าแผนกที่ดูแลเรื่องยานพาหนะเนี่ย ผมขับ คนขับรถ ขาดไม่สบาย ผมขับรถตู้รับเด็กตอนเช้าตอนเย็นนะอย่างนี้ดีกว่า เรื่องการ safety ความปลอดภัย เรื่องระบบของรถเรื่องการดูแล รถมี 20-30 คัน รถ ในการบูรณาการในการที่จะไปรับเด็กนักเรียน รับส่งเด็กนักเรียนโรงเรียนครูตั๊กนะฮะก็มีตั้งแต่เด็กอนุบาลจนถึง ประถมแล้วก็ไปส่งเด็กโตเด็กอะไรอย่างเงี้ย เส้นทางผมค่อนข้างจะรู้จักนะ ในกรุงเทพเนี่ยเรียกว่ารู้ดีเลย ไม่มีหลง ใน ต่างจังหวัด เมืองใหญ่ๆเนี่ยรู้ นะครับแล้วก็คิดว่าเอาตัวรอดได้ ขับรถขึ้นเขา ลุยป่า ถ้าใครติดตามผมก็ ก่อนน้องแดงผมมีน้องขาวนะ แต่ละคันรถแต่ละคันที่ผมใช้นะคันนี้เป็นคันที่6ที่7แล้วมั้งที่ใช้ส่วนตัวนะฮะ โดยเพราะทริปเนี้ย มีจังหวะหยุดยาวๆ ก็จะไปมันเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ชาวคณะ เขาว่าง ก็เป็นวันหยุดนะอย่างยกตัวอย่างเช่นคุณตู่คุณยุ้ยก็ทำงานรับราชการ เพราะฉะนั้นวันหยุดเขาก็จะเป็นไปตามปฏิทินของวันหยุดใช่ไหมก็คือ13 3 4 15 16 17 18คือเขาทำงานแล้ว แต่ผมเนี่ย เป็นโรงเรียนใช่ไหมฮะมันก็มีปิดเทอมพอปิดเทอมเนี่ยมันก็มีการจัดเวรในการหยุดจัดเวรในการที่จะ สลับกันนะฮะหมุนเวียนในการหยุดเพราะว่า คนเป็นครูเนี่ยหรือทำงานระบบโรงเรียนเนี่ยจะไม่มี ลาพักร้อนนะ การลาพักร้อนก็คือหยุดพร้อมกับนักเรียนในช่วงปิดเทอมนี่แหละครับ แล้วก็พอจัดสรรวันหยุดได้ยาวๆเนี่ย18ผมยังไปต่อได้ จนเกือบจะถึงสิ้นเดือนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวนี้มันสบายฮะบริหารงานทำงานกันทางโทรศัพท์ทางไลน์ประชุมออนไลน์อะไรได้ นะครับ ว้าว ร้านนี้อร่อยน้องผู้หญิงก็ น่ารักครับ ดังนั้นเนี่ยมาอยู่หัวหินเนี่ย ถึง15วันที่15ออกจากนี่ผมก็ ลุยไป ถามว่าไปไหนไม่รู้จะไปไหนแต่ตั้งเข็มไปทางทิศเหนือ แต่แน่ใจว่าต้องไปเชียงรายแน่นอนครับก็มี นัดหมายภารกิจบางอย่างไม่บอกเดี๋ยว ค่อยให้เพื่อนๆติดตาม เดี๋ยวบอกแล้วเพื่อนๆไม่ติดตาม ก็สบายๆครับ คลิปก่อนหน้านี้ครูตั๊กโดโด้เล่นน้ำ เมื่อวานเป็นวันแรกที่เดินทางมา ก็ไม่ค่อยเห็นใช่ไหม วันนี้อยู่นี่ทั้งวันเดี๋ยวกลางวันก็ คงเล่นน้ำกันอีกอ่ะ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศ กลางวันนะให้เพื่อนเห็นครูตั๊กเห็นโดโด้โชว์ชุดว่ายน้ำ กันเต็มๆในวันนี้นะครับ ทีมงานเริ่มตื่นกันขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนี่ผม พาเพื่อนไปแล้วคุยนี่10 กว่านาทีแล้ว งั้นก็ คลิปนี้ เดี๋ยว ทีมงานมาเดี๋ยวเก็บภาพเขาทานอะไรกันนะครับ แต่ว่าผม ลาไป ตรงนี้เลยนะฮะ เจอกันคลิปต่อไปนะครับแต่ยังไม่จบนะอย่าเพิ่งปิดนะ เดี๋ยวครูตั๊กทานอะไรโดโด้ทานอะไรยังมีอะไรทานอีกบรรยากาศยามเช้านี้เป็นยังไงติดตามกัน ต่อไปนะครับ สวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับ บ๊ายบาย นี่ครับนี่ครับ ทาง ที่พักอาหารเช้าของที่พักเครื่องปรุงมาก่อนแล้ว นี่ครับข้าวต้มมาแล้วข้าวต้มอะไรฮะ
ข้าวต้มไก่ค่ะ
ข้าวต้มไก่โอเคพร้อมเครื่องปรุง
ร้อนๆเลยค่ะ
นี่ น่าทานมาก
ขอบคุณ
<laughs> หอมหอมเปิดมาหอมเลยอ่ะ เป็นข้าวต้มไก่ฮะทำแบบกลางๆเรามาทาง ด่านแรกของภาคใต้ ของประเทศไทยละซึ่ง จะมีพี่น้องชาวมุสลิมอยู่ กันหลายท่าน